ต้องใส่หมวกกันนะคะ จักรยานปั่นจักรยานต้องใส่หมวกกันนะคะ
บ่ต้องใส่กัน
ถ้าไปไกลถ้าต้องใส่หมวกนะคะ พี่น้อง
หัวซักลงข่อย
สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะคะเด้อป้าค่ะพี่น้องสิพาไป
เร็ว
ปั่นจักรยานนะคะกสิแต่สิได้ทายให้เบิ่งย่ำจังใดล่ะเด้อถ้ารอลุ้นกัน ต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกจับให้นะ เออเอาแม่มัดผมมาสินั่นปะล่ะ
ดึงลง
หมวกแม่เจ้าจะใส่หมวกปิดหน้าน่ะ เวลานั่นล่มมันหนาว นี่นะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่ไม่ได้ อ้าวผมก็เลย นี่ได้แล้ว
ก็รวมแท้
เดี๋ยวเอาขอ
เฮ้ยจะงัดก็
นี่นะคะ ได้แล้วกันแล้วก็จะไปกัน
Mm.
เอาเร็ว
เร็วไป จักรยานเจ้าของหัวใส่
เอาใส่ของมึงด้วยใส่ของแม่
เจ้าอะไร <laughs> ขอสิ่ง
แล้วก็มีตะแกรงใส่น้ำใส่อุปกรณ์ของเฮา
แม่นบ่เนี่ย เอ้ได้เลย
เออ
Ja.
แม่น
Någon får åka sist och plocka upp allting som vi tappar.
ยอด
Du får göra det.
ยก
Ja, det blir bra.
Du kör fram på mitt emellan jag sen
Du ser alltid jag mittemellan. Pappa får så här,
säger jag kör sitt อ่ะเด็กหน่อยก็ต้องอยู่กลางแล้วเนาะ
jag บอกเจ้าอยู่เพื่อน
Sällsynt äckligt.
Superäckligt. Saltigt dessutom. Vi bara, det var supersaltigt. Jag bara, fä, fä, fä.
เฮ้ย ไปเลยนะคะ ไปกันแล้ว ออกจากบ้านแล้ว
Mm.
Ja, det här saknade
ไปแม่
Oj då. Ja.
ไปแล้วไปแม่เกรงยกเข้ามา
Ja.
ไปแล้วนะคะ ไปค่ะพี่น้องไปปั่นจักรยานกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่เรา ว่าเราจะไปไหนกันนะคะ
ไปกับคุณ <laughs> ปั่นเกียร์รถละ จักรยานอยู่นี่นะจ๊ะ กะบ่คือจักรยานบ้านเฮานะคะ เพราะว่า มันบ่สามารถแบบ หมุนหลังบ่ได้หมุนหลังนี่คือตีลังกาเลย แล้วอยู่นี่มันใส่เบรกเท้าจ้ะ เบรกมือก็ได้ บางคันจักรยานมันสิบ่มีเบรกมือมันต้องเบรกเท้าแทน บ้านเฮาเบรกมือเนาะ บ้านเฮาเบรกมือตีลังกาได้ อยู่นี่ตีลังกาบ่ได้แล้ว แม่ไป
บ่แม่มันถ้าแม่อยู่จ้องหมองทางสูง
<laughs> ตีหน้ามีหมวก ตีหน้ามีหมวก บรรยากาศ
ถ้าสิออกคุณนะคะพี่น้องถ้าสิออกคุณฟังทางคุณนะคะ
เป็นเกาะจ้ะมันเป็นเกาะ เออมันเป็นเกาะเนาะ อุ้ยจะบ่อันนี้มันเจ็บก้นไว้แม่ บ่แข็งว่ะ บ่ฮู้ Nej, har vi kanske, jag vet inte. ถ้าแมวมายางโอ้นึกว่าหมาพวกนี้ก็ได้ คือ แม่นบ่ เอาเห็นหมากันนึงมันยางว่าก็แมวเนาะ เพิ่งออกความยานี่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เพิ่งปั่นจักรยาน โอ้ เดี๋ยวเขาต้องไปก่อนพวก
นี่เสียงนกเสียงธรรมชาติ
Går det bra?
Det är lite uppför. Men det går. Vad hände med?
Firma.
Gud vad trött.
Ah, pust, stång.
Aha. Jag känner mig, jag är svettig nu.
Oj då. Ja, men du tog ju backen i huvudet här. Jag tror att ormarna har vaknat till faktiskt.
ไป
ไม่ให้กินเน้นก่อน เอาทงถ่ายเขาไม่ให้บอกนะ หนาวสิเลยบ่เนาะ ลืมคิดไปทีแหละ
ป้า หัวใจเขาอยู่ตรงไหนตอนนี้รู้สึกว่าอยู่หว่างขาว่ะ
อยู่กระตุ้ม
นี่ตุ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 
ตอนนี้กระตุ้ม
หัวใจมันก็อยู่นั่งนอนไปอยู่หว่างขาอะไรไกล ปะ ไปล่ะ ป๊าป๊าชิแกน Var är den då?
Ja, den kröp iväg under gräset. Den är lite seg i rörelserna.
พักเบรกนะคะ พักเบรก พ่อยาขาไปเบิ่งอัน ว่ามีกบบ่
Lite för tidigt.
อ๋อ อุ้ย fucking
Va? Zigzag. Kurva. Ja, ja. Just det.
เดี๋ยวถ่ายนะ กูบอกว่าพี่ให้ได้ยินจากคน ไป
เมียนไปเลยข่อย รถใหญ่คือเสียหลักด้วยว่ะ
โอ้ยมีหนีมีหนีมามีหนีมา ไปค่ะสาวสกลขอปั่นกันเด้อเพราะว่าจักรยานบ้านเฮามันบ่คือจักรยานอยู่นี่ ไอ้จักรยานอยู่นี่บ่คือจักรยานบ้านเฮานะคะ มันปั่นหมุนบ่ได้คือบ้านเฮามันถ่ายบ่ได้นะคะ มันจะดีดกลับมันสิอันหัวสักนะคะ พี่น้อง คันแอดตะดมว่าด่ะ
Kommer en motorcykel här nu? Ja, kanske.
Nej. Jo.
Dumma
Nej. De är
Oj, här då. Kolla här.
Trasig.
Har jag inte gjort något?
ตัวนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ผู้คนออกมาเดินออกกำลังกาย
เหมือนมีอะไรที่ขวางว่าเล่นออก
มาปิกนิกหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวสักพักก็
อืม
หน้าร้อนก็มาผู้คนมาปิกนิกกันนะคะ แต่ตอนนี้นกขอปิกนิกก่อนนะคะ นกขอปิกนิกก่อนที่ผู้คนจะมา
Det blir sån här bajspicknick.
อ๋อใบปิกนิก Den fågeln man kan äta dem va?
Mm.
Bra kött.
Ja, jag vet inte
นกชนิดนี้กินได้นะคะพ่อใหญ่บอกว่า
hur
กิน
just den här är, men riktig gås, sån här grå.
อ๋อ
Vildgäss, de är goda.
อ๋อ
Men de här vet jag inte.
พ่อใหญ่ว่ากินได้อยู่แต่บ่รู้ว่า
Men gås är inte med ankor.
จะ แซ่บบ่แซ่บ เจ้าก็ขายกันอยู่นะคะ แต่ ว่าล่าบ่ได้เด้อค่ะแถวนี้
Ja, det borde.
För att det liksom
แถวนี้ล่าไม่ได้ล่าไม่ได้นะคะ
det
ล่าไม่ได้
föredrar allt
Ja, just det.
Och så jag gillar inte det. Jag skulle inte. Även de bilder.
ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ
Det är
ฟังเสียงนกแล้วก็
lite kalkon eller
บรรยากาศที่สวยงาม
stor kyckling eller något. Jag tror det är samma kött där ungefär. Fast de säger att vildgäss, det är lite mörkare kött. Det beror på vad de äter för.
สาวสกลพาชมอีกรอบก่อน ก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานกันต่อ วันนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ อีกวันหนึ่งผู้คนก็ออกมาเดิน ออกกำลังกายกันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม และเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เสียงเพิ่น